สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ power bank ของทาง AUKEY นะครับ รุ่น PB-Y42 นะครับ มีความจุประมาณ 20,000 แอมป์นะครับ เอาไว้ใช้สำรองพลังงานนะครับสำหรับมือถือหรือ gadget ต่างๆนะครับ ลองมาดูนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง และฟังก์ชันการทำงานของตัว power bank มีอะไรบ้างนะครับ ปกติผมเป็นลูกค้า AUKEY มาโดยตลอด แต่ผมนั้นทำเท่า power bank ตัวเก่าผมหาย ซึ่งมีความจุประมาณ10,000แอมป์สำหรับตัวใหม่ตัวนี้ที่ผมมองหา ผมอยากได้ประมาณ 20,000 แอมป์และมี fast charge เพราะว่าเวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานในการใช้การ gadget ต่างๆ ตอนเปิดตัวครั้งแรกผมเห็นราคาประมาณ 2,500 บาท แต่ผมซื้อโปรโมชั่นของทางแอปส้ม มีส่วนลด ใช้ในราคาไม่เกิน 1,200 หรือ 1,300 สำหรับ USB ตัวนี้นะครับ มีความจุ 20,000 แอมป์นะครับ จ่ายไฟสูงสุดได้ 30 วัตต์ USB-C มี 2 ช่อง USB-A มี 1 ช่อง มี fast charge นะครับ มีโหมดการชาร์จกระแสไฟฟ้าต่ำ ใช้สำหรับสมาร์ทวอทช์และหูฟัง สินค้ามีรับประกัน 2 ปี หากท่านใดสนใจนะครับ Power Bank AUKEY PB-Y42 ผมทิ้งลิงก์สำหรับซื้อสินค้าไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ